เรามาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่าวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำไมเราต้องเลือกตั้งกันต่อและทำไมต้องกลับมาเป็นนายกกันต่อหมุดหมายที่2นะฮะขยายความอย่างนี้เลยครับพี่อีทไทยเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพและความยั่งยืนลดการท่องเที่ยวที่เน้นปริมาณสร้างการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์
โอ้โห อันนี้ต้องใช้เยอะ ต้องอธิบายกันเยอะมากนะคะ
โอ้โหครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ
ฮะ ครับ
รายได้หลักมาจากการท่องเที่ยวและการส่งออก
ครับ
นะคะ ทีนี้ในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยลูกค้าที่จะซื้อสินค้าเราเนี่ยอ่อนลงไปทุกประเทศ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการจะอาศัยการส่งออกเนี่ยก็ลำบากแล้ว
ครับครับ
ก็เลยต้องหันมาพึ่งพาเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
การท่องเที่ยวฮะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีวิสัยทัศน์ดีมากในการที่จะฟื้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยการท่องเที่ยวนะคะ
อืม
หลักการก็คือข้อที่ 1 ต้องทำให้คนในพื้นที่
ครับ
สามารถที่จะป้องกันเรื่องการติดเชื้อได้
อา
มี booster dose เข็ม
ครับ
3 ต้องได้จำนวน
อืมในพื้นที่
70% ซึ่งจะก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ อืมครับครับ
นะคะ และเพื่อที่จะทำให้เราบริหารจัดการได้ดี
ครับ
จึงเริ่มต้นด้วยการใช้ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นต้นแบบ
อืม
คือภูเก็ตเป็นเกาะใช่ไหมคะ
ครับ
การควบคุมดูแลก็เป็น
ได้อา
มันง่ายหน่อย
ครับ
ทีนี้เมื่อเปิดภูเก็ต ก็มีการกำหนดมาตรการต่างๆเมื่อเข้ามาแล้วจะต้องตรวจอะไร
ครับ
จะต้องพักอยู่ตรงไหนกักตัวอย่างไร
อืม อือฮึ ครับ
โดยที่มีการคำนวณคำนึงอย่างดีเลยว่า ต้องไม่เกิดการติดเชื้อจนกระทั่งระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยรองรับไม่ได้
อ๋อครับ
มีการกำหนดเลยว่า ในแต่ละวันต้องติดไม่เกินเท่าไหร่ตลอดสัปดาห์ต้องไม่เกินเท่าไหร่อย่างไร
ครับ ครับ อือฮึ
ในที่สุดก็ปรากฏว่าเราประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จใช่ครับ
นะครับ ภูเก็ตซึ่งเป็นจังหวัดที่อาศัยเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างทะลักทลาย เศรษฐกิจฟื้นขึ้นมาเลย
อืม
ทีนี้พอเราได้ต้นแบบจากภูเก็ตแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็นำไปใช้
อา
กับที่อื่นๆนะครับ
อ๋อครับ
โดยทีแรกเนี่ยก็เริ่มกับเกาะด้วยกันนี่แหละนะคะ
ๆอาเกาะ คุมง่ายหน่อย
ก็เกาะสมุยนะคะเกาะพังงานนะเกาะเต่าเกาะช้างเกาะอะไรต่างๆแต่พอเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยยังคงเดินหน้าในการจะทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์เป็นประเทศที่ปลอดภัยจากโควิด
ครับ เกาะเต่าครับ ครับ อ๋อ
ดังนั้นก็มีการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนเป็นอย่างดี
ครับ
เรามีวัคซีนพร้อมสรรพทุกยี่ห้อ
อืมเลือกได้เลยอะใช่
ใครอยากจะฉีดยี่ห้อไหนเลือกได้เลย
ครับ
แล้วเราบริหารการฉีดได้เป็นอย่างดี
ครับ
อย่างน้อยๆวันละ 200,000 ถ้าวันไหนดีมากๆก็เป็น 500,000 จนกระทั่งประเทศไทยนั้นเนี่ยมีภาพลักษณ์เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่ใครก็อยากมาเที่ยว
ครับ อืม
และความสำเร็จของเราในเรื่องของการจัดการกับโควิดนะคะ
ครับ
ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ องค์การอนามัยโลกนะ
ฮะ
WHO เนี่ยนะคะเขายกย่องประเทศไทย
ครับ
ว่าเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของการบริหารการจัดการการแพร่ระบาดของโควิดได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม ดีที่สุด ใช่ครับ
จึงทำให้นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกว่าถ้ามาประเทศไทยเนี่ย
อืม
มีความปลอดภัย
อ
นะคะ
ื
ดังนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆขยับ
ม ค่อยๆเปิด
นะ เราค่อยๆเปิด
ค่อยๆเปิดฮะ
เราเปิดด้วยแซนด์บ็อกซ์หลังจากนั้นเมื่อเราสามารถบริหารจัดการเรื่องวัคซีน
ครับ อืม ครับ
เราเริ่มเปลี่ยนจากการแบ่งจังหวัดเป็นสี เหลืองส้มแดงแดงเข้มเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเปลี่ยนมาเป็นฟ้ากับเหลือง
อืมครับ
นะคะ ฟ้าก็คือจังหวัดที่เปิดท่องเที่ยวได้ละ
ไปๆๆครับ
เหลืองยังเป็นจังหวัดที่ระมัดระวัง
ครับ
แล้วเราก็เดินหน้าต่อจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราเขียวทั้งประเทศ
อา
แปลว่าเข้ามาได้หมดเลย
ครับ
เพราะเราสามารถฉีดวัคซีนเพื่อที่จะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยได้เกิน 70% เนี่ยทั่วประเทศเลย
อื
แล้วเราก็ประกาศพอเราประกาศก็มีคนเข้ามาอย่างมากมายตัวเลขชัดเจน
ม อา
ปี 65 เราต้องการ
ตั้งไว้
10 ล้านคน
ครับ
เราได้ 10 ล้านคนก่อนที่จะสิ้นปี
อืมก่อนที่ตั้งไว้ครับ
เราก็มาตั้งเป็น 12แล้วเราก็ได้
ครับ
11 กว่าๆนะคะ
อืม ครับ
ในปี 66 นี้ทีแรกเราตั้งประมาณ 20-24 แต่ปรากฏว่าจากการจองตั๋วเครื่องบินการจองโรงแรมการเพิ่มเที่ยวบินของสายการบินต่างๆตอนนี้เราขยับไปอยู่ที่
อา ครับ ครับ อือฮึ อื
28-30 แล้วคาดการณ์ว่าจะเป็นไปได้ด้วย
ม ครับ
เรื่องท่องเที่ยวทำไมประเทศไทยจึงเป็นเป้าหมายของการมาเที่ยวเดี๋ยวต้องคุยต่อค่ะ
อืม นะฮะต้องบอกว่านั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะโควิดเป็นจุดเริ่มต้นให้ได้คิดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาในคลิปหน้านะครับว่าทำไมการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยถึงได้ทำให้เศรษฐกิจมันขยับได้และการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและยั่งยืนเป็นอย่างไรในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาติดตามในคลิปหน้านะครับ